ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกับเมกแล้วนะคะ ที่ Channel Mekumii Style นั่นเอง วันนี้นะคะเรามีภารกิจที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมาเป็นอาทิตย์แล้วทุกคน คือวันนี้เราจะไปรับน้อง iPhone13 ProMax กัน เย้ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราออกมาแล้ว แล้วก็มาแวะซื้อกาแฟนิดนึง เพราะว่าเราอยากได้ เราเป็นทาสการตลาดทุกคน คือเราเห็นสตาร์บัคอะเขาบอกว่าซื้อครบ 650 บาทใช่ไหม จะได้ถุงสตาร์บัคแล้วก็เราได้มาแล้วทุกคน เย้ อันนี้คือ mission complete แล้วหนึ่งนะของเช้าวันนี้ ก็เราแวะดื่มกาแฟกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรับน้อง iPhone13 ProMax กัน เย้ ตอนนี้เรากำลังจะถึง M Q แล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นมาก จะได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว วันนี้นะคะเราจะต้องทำการปลดระวางนะคะ น้อง iPhone 8 Plus ของเมย์นะคะ ที่ใช้มาอย่างยาวนานต่อเนื่องอยู่ประมาณ 4 ปีกว่า ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โออ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ เราจะไปตรง auto parking นะคะ M Quartier เขาจะมีจุดจอดรถอัตโนมัติทุกคน คือมันดีมากเราแบบไม่ต้องไปวนหาที่จอดเลย เราขับเข้าไปในลิฟต์จอดอัตโนมัติ เสร็จเรียบร้อยเลย ง่ายมาก ตื้ออันไหนดี อันนี้เลยใช่ไหม วันนี้เราจะพาทุกคนไปจอดรถอัตโนมัติกันนะจ๊ะ ฮึบๆเขาก็จะมีกระจกให้เราดูข้างหน้าเห็นปะโอ้โอแล้วก็มีพนักงานคอยช่วยอยู่นะคะ โอเคครับ ดึงเบรกมือครับกระจก เรียบร้อย ความเห่อของเรานั้นคือถ้าเราเห็นแบบไหมกระเป๋าสตาร์บัคที่ได้มาเมื่อเช้านะคะลิฟต์มาแล้ว
Going up.
ชั้น 3ค่ะ
Doors are closing.
Ground floor. ระหว่างที่รอนะคะทุกคนเราก็จะมาดู iPhone13 Pro Max กันเย้ โอ้ มือสั่นทุกคนเห็นไหม อันนี้คือสี Sierra Blue นะ คือเรารู้สึกว่า ในรูปอะมันจะอ่อนๆหน่อยเนาะแต่ว่าเครื่องจริงมันแบบ มันดูดีเลยอะ โอเคเลย ตรงข้างๆก็จะเป็นแบบ โครเมียมปะเขาเป็นวัสดุอะไร stainless steel ปะ ที่เป็นสีที่แบบว่าเข้ากับตัวเครื่องนะ โอ้ย ส่วนอันนี้จะเป็น 13 Pro นะคะ Pro ธรรมดา สีโกนะคะ สีทอง แต่กล้องเขาใหญ่กว่ารุ่นก่อนจริง สวยมาก แล้วก็อันนี้จะเป็น iPhone13 สีฟ้านะคะ สีฟ้าของ iPhone13 ปีนี้คือเรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยอะ มันสวยกว่า iPhone 12 ปีก่อนมาก ตอนนี้นะคะทุกคนเมย์ก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้คือรอรับเครื่องอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นวันแรกที่iPhone 13 Series อะเข้าประเทศไทยใช่ปะ คนก็จะเยอะมากๆเลยนะ เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นมาที่เราผ่าน Studio 7นะที่นั่นก็คนเยอะ อันนี้ที่ AIS Serenade Club ที่ M Quartier คนก็เยอะนะคะ คือคนเยอะมากๆเลย ก็เลยอาจจะต้องนั่งรอนะ แต่ว่าของเมย์อะเมย์จะไม่เช็คเครื่องที่นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเมย์จะเอากลับไปแกะให้ดูพร้อมๆกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองถามพนักงานดูก่อนว่าสามารถที่จะเอากลับไปแกะเองได้ไหม แบบไม่แกะเช็คเครื่องที่นี่ เพราะว่าเราอยากเปิดพร้อมดูทุกคน เย้ ค่ะ อ๋อ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ ชำระแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ต่อไปคือเราต้องไป unpack นะคะทุก คน ทาง AIS เขาจะให้เรา unpack ที่นี่เลยนะ เพื่อความสบายใจของ ทั้งสองฝ่ายก็คือลูกค้าแล้วก็ทาง AIS เองนะคะ ว่าแบบเหมือนเครื่องเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะ ส่วนในถุงก็คือจะเป็นนี่ iPhone13 ProMax มาแล้ว ตอนนี้ก็คือ รอ unpack นะคะ แล้วเราจะพาน้องเขาไป unpack แล้วนะคะ อันนี้ตรงไหนคะ21ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ค่ะ
จะเป็น iPhone13 Pro Max Sierra Blue 128 กิกนะครับผม
ค่ะ
ขออนุญาตแกะเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ตัวเครื่องจะรับประกัน 1 ปีจากทาง Apple โดยตรงนะครับผม ยกเว้นที่เกิดจากอุบัติเหตุทุกกรณีนะครับผม
ว้าว
เดี๋ยวเช็คตัวเครื่องภายนอกก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
แกะหน้าจอเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับ
โอเคค่ะ
ตัวหน้าจอไม่มีรอยเลยนะครับ
ไม่มีรอย โอเค
ภายนอกโอเคใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ ไม่มีอะไร
โอเคครับ ไม่มีรอย เปิดเครื่องเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ตัวเครื่องให้ตั้งเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษดีครับ
เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
โอ้ย
ภายในความไม่สะดวกอีกทีนะครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคน AIS คือน่ารักไม่ไหวแล้ว ให้ตุ๊กตาปลาฉลามด้วย คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอพลิกกล้องแป๊บ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนที่ถึงคิวเมย์ใช่ไหม คือเหมือนกับว่าระบบของ AIS อะในการแบบออกใบเสร็จอะมันมีปัญหาแล้วเขาแบบว่าให้เรานั่งรออะไรเงี้ย แล้วคือเราก็รอสักพักหนึ่งอะเนาะ ทีนี้ ทางผู้จัดการนะคะเขาก็เลยแบบรู้สึกเกรงใจแล้วเขาก็เอาตุ๊กตามาขอโทษเรา คือแบบ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจาก M Core แล้วนะ เราด้วยความเห่อของเรานั้น เราก็มาหาที่จอดรถนะคะ เพื่อที่เราเนี่ย จะแต่งตัวให้น้อง iPhone13 ProMax ของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้เราเตรียมอะไรมามากน้อยแค่ไหน ฮึบ อ้าว โอเค ก็เราซื้อฟิล์มนะคะ มาแล้วฟิล์มกระจกแล้วก็เคสใส เดี๋ยวเราจะมาติดฟิล์มให้น้องกันก่อน บนรถเนี่ยแหละ <laughs> โอเค เมื่อกี้ที่เช็คเครื่องก็คือไม่มีอะไรนะคะ ปกติดีทุกอย่างเลย เดี๋ยวติดฟิล์มก่อนดีกว่า เป็นการติดฟิล์มที่ทรหดเหมือนกันนะ ติดบนรถ จริงๆอ่ะเมย์อยากเอากลับมาติดเอง เพราะว่าเนี่ยแหละเวลาที่เราแบบแกะเครื่องแล้วอ่ะ มันจะได้ไม่มีฝุ่น คืออยากแบบ แกะปุ๊บติดฟิล์มปั๊บอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็เข้าใจเนาะว่าแบบ เขาทางช็อปเองเขาก็ต้องแบบว่า make sure แล้วก็เพื่อความสบายใจของเขาว่าแบบเขาส่งเครื่องที่แบบว่าเรียบร้อยมาให้ลูกค้านะอะไรแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะขอใช้สติกเกอร์แล้วกัน สติกเกอร์ เก็บฝุ่น อ๋อ กั้นหายใจ แล้วก็ เคส เมย์สั่งเคสใส่มา จริงๆสั่งมา2อัน อีกอันนึงเนี่ย pre-order เข้ามานะคะ เป็นเคสที่น่ารักมาก ยังไม่มาเลย โอ้ย โอเค นี่ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะทุกคนเมย์ก็กำลัง set up นะคะ iPhone ก็คือแบบ ล็อกอิน iCloud ต่างๆของเครื่องเก่านะคะ ไปที่เครื่องใหม่อยู่นะ ก็คลิปนี้นะคะ อาจจะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็คือวันนี้พามารับเครื่องนะคะ พามารับน้อง 13 Pro Max กันนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเมย์เนี่ยลองใช้สักประมาณ 1 สัปดาห์ ลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงค่ะ วันนี้ก็ได้น้องมาแล้ว เย้ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็มารับน้อง iPhone13 ProMax ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย